สวัสดีคะ่ะวันนี้ก็จะมาดูเวนคนซิงอีฟนะคะเนคินซิงอีฟตัวนี้นะคะเป็นเพนซิงที่ช่วยทําความสะอาดผิวหน้าในขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่เราจะทําความสะอาดผิวหน้าวยเจยลลนังหน้าซึ่งข้อดีของมันก็คือจะช่วยทําความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้าลึกนะคะละลายคราบเครื่องสาอางได้ในทันทีแม้เครื่องสาอางนั้นอะจะกันน้ำก็สามารถทําความสะอาดได้อย่างหมดจดสําหรับคนที่แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าก็ สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าในแต่ละวันของเราอะ่ะเราก็ไปเจอมลพิษต่างๆทั้งฝุ่นควันอย่างเงี้ยมันก็จะติดอยู่ตามใบหน้าของเราถ้าเราทําความสะอาดไม่ดีมันก็จะเป็นสิวนะคะซึ่งคลีซึ่งอีพันนี้มันจะไม่ทําให้ผิวแห้งตึงไม่ทําร้ายผิวนะคะจึงเหมาะมากๆเลยสําหรับคนที่แบบมีปัญหาผิวบอบบางผิวแพ้ง,ง่ายนะคะเพราะว่าคลีนซิ่งอีันนี้มันไม่มีน้ําหอมไม่มีสีแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ และนี่คือวิธีการใช้คลินซงนะคะเพียงแค่เทคลินซงลงบนฝ่ามือนะคะแล้วก็นวดให้ทั่วใบหน้านะคะครับเครื่องสำอางนะคะจะค่อยๆหลุดออกแล้วก็จะเห็นได้ว่าคราบเครื่องสำอางนะคะไม่ไหลซึมย้อนกลับเข้าสู่ผิวหนังเมื่อเราทําความสะอาดทั่วใบหน้าแล้วนะคะเราก็แค่เช็ดคลีนเอ่อเช็ดเครื่องสอําอางด้วยสำลีหรือว่าทิชชู่นะคะเพียงเค่นี้งผิวหน้าของเราก็สะอาดแล้วค่ะ